มายังพันเต เวสุงเวสุงลักขณทายา เตสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา ตัวติยมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา เตสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามาตติยมปิมายังพันเต เวสุงเวสุงลักขณทายา เตสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคมนังนิธิตัง
สาธุมะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ พร้อมแล้วเนาะ ข้าพเจ้าจะได้นำเข้าสู่พิธีการตั้งต่อก่อบุญยังทำสั่งแต่งกุศล บุญพลาลนสาธุชนได้ไหลลังผ้ากันดังทรายลายไหลลนวาบุญ คุณดังแก้วบันไดท่องได้เที่ยวไตกลับขึ้นบานสวรรค์ฟ้าบ่อนเนา เข้ามาสั่งศาสนาศาสนาเกิดก่อตั้งใจย่อยกขึ้นชัดนั่นได้ดังใจ หวังว่าได้ยุฟ้าสวรรค์สั่งก่อนไผใจมาดบุงเป็นบุญคือว่าขอพลาส่วนนี้นำให้วาอยู่เย็นขอให้เป็นชัดกังผ้าเฮ้าได้ขามฟังเด้อขามโอคาสงสารแม่น้ำกวงผ้าขึ้นสู่สวรรค์พุ่นเด้อสาธุเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาวาตามยักเคพันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มายังพันเต เอตัง สุวรรณฉัตตานี ฉัตตัง สะปริวารัง พุทธัสสะ โปชนะถายา อิมัสมิง อุโบสถาคาเล นิยาเทมา สาธุโนพันเต อะยัง พุทธัสสะ โปชนะถายา สุวรรณฉัตตานิ ฉัตตัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวา มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยชนานัง เทวตานัง เทคารตัง ขิตายา สุขายา สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย สุวรรณฉัตร กั้นพระประธาน นามว่า สมใจ พร้อมกับของบริวารนี้ ไว้ในพระอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์ แห่งการถวาย สุวรรณฉัตร กั้นพระประธาน นามว่า หลวงพ่อสมใจนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา ทวยเทพเทวา ตลอดกาลนานเทิน
สาธ
สาธุ
ุ
อ่ามวนได้ก่อน เอ่อเดี๋ยวจะให้คณะเจ้าภาพทั้งหมดได้เข้ามาถวายต่อหน้าประธานสงฆ์ก็ได้ใส่พานเลยก็ให้เรียบร้อยก่อนไม่ต้องรีบนะทำใจเย็นๆ ทำใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ไม่เดี๋ยวลุกมาหมดคณะเลยเดี๋ยวก็ได้ก็ได้เป็นก็ได้เดี๋ยวได้ก็ถวาย ก็ได้ ค่อยๆมือออกนะ โยมพ่อลุกไปเลย เข้าไปเลย เดี๋ยวรอรอคณะก่อนเข้าไปนั่งใกล้ๆเลยให้พร้อมสวยๆก่อนไม่ต้องรีบถวายนะอย่าเพิ่งถวายนั่งลงนั่งลง โยมแม่จับพาน เออตีข้องจากสามครั้งนะเด้อสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นั่งอยู่ในอาการสงบก่อนจะได้ประกอบพิธีต่อไป พอพามเชิญแป้งมา ลำดับต่อไปขอกราบรัตนาพระครูโกสุมวิหารการ เจ้าคณะอำเภอโกสุมพิสัยประธานสงฆ์ได้เมตตาเจิมฉัตร และผมน้ำพุทธมนต์ขอรัตนาครับ อ้าวเจ้าหน้าที่ของกองระฆังเตรียม บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วจะได้ประกอบพิธียกฉัตรกลางกั้นถวายพระประธานประจำอุโบสถ ของกองระฆังลั่นเลยครับนิมนต์คณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาครับ
ชยันตุ
ยกเลย
โพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนตวังวิชโยโหหิชยาสุจยมังคะเลอปราจิตปัน สีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง ปัตตมปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปปาตัง สุขโนสุโมโหโตจะสุเยนทังพระมจาริสุปทากินัง วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปทากินาปทากินานิกัตตวานาลพันตเทปทากิเน
สาธุสาธุสาธุ ช่วยปลดได้ให้หน่อย เอาปลดได้สายสูตรสายมงคลให้หน่อยปลดสายสิญจน์ สาธุร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป รูปสวยรวยทรัพย์ เอาปลดได้สายสิญจน์ก่อน เอาเอาได้จะคอยเอาได้ก้อนนี้ไปแจกกันเด้อค่อยๆเดินเอาไปให้โยมไปเอาไปให้โยมแจกกัน อ่าเดี๋ยว อันดับแรก ขอเจริญพรเชิญคุณโยมชัยวัฒน์คุณโยมวรรณามะยมเข้าถวายจตุปัจจัยไทยธรรมหลวงพ่อองค์ประธานก่อนครับอันดับแรกครับ ขอเชิญสองท่านก่อนอ่า อ่าที่เหลือทั้งหมดอ่าคุณโยมปราณีมีสุวรรณคุณโยมธรารัตน์มะธีรารัตน์มะยมคุณโยมจอมภพมะยม คุณโยมเหรียญฟ้าพาบวนคุณโยมยิวฟุกบัวขาวคุณโยมธนพรเมตตาประสบกิจคุณโยมสุนทรวิชัยลำ ทั้งเก้าท่านครับคณะเรา เดี๋ยวรอรอบันทึกภาพก่อนอาจจะเย็นๆ ทั้งหมดยกไทยธรรมขึ้นถวายได้เลยครับ สาธุ เออรับแล้ววางข้างล่างก็ได้ อาเสร็จแล้วกราบสามครั้งกลับที่นั่งเดิมครับ เชิญกลับที่นั่งเดิมครับ เดี๋ยวจะได้ เปลี่ยนผ้าห่มถวายองค์พระประธาน เตรียมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล รับพรขออาราธนาพระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถาได้อนุโมทนาวิธีขอนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สุเพียนติโย
วิวันจันตุสัมปโร
วิ
โค วินัสตุมาเต
ภวัตวะ
วันตรายโย สุขิติกายุโก
ภวะ
สัพพิติโย วิวันจันตุสัมปโร
วินาศ
สตุมาเตภวันวันตรายโย
สุขีเทค
กายุโกภวะสัพพิติโย วิวันจันตุสัมปโร
โค วินาศ
สตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี
เท คา
โยโกภวะภิวันทนาสิเลสเนจังวุฒา
ปัจจายโน
จัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง
ภ
ปาลังยาสมิงปเตเสกเปติวา
สังปัน
นิตาจาติโยสิลวันเตตาโพเจตวาสัญญเต
มจา
ริโนยาตันตเทวตาอาสุงตาสังทากินามาติเส
ตาภู
จิตาโพชยันติมานิตามานยันตินังตโตนัง
อนุกัมปัน
ติมาตาปุตังวะโอรสังเทวตานุกัมปิโต
โอโส
สทาปันตรานิปัสสติอายุวัฏโกธนวัฏโก
สิริวัต
ตโกยสวันทโกภลวันทโกวันวันทโกสุขวัน
โก
โหตุสัมปทาทุกขโรคปยาเวรา
โส กา
สันตุจุปันทวาเนกา น
ตรายา
ปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานังลาภัง
โสติภา
ภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง
ทิจยสวา
สตวาสาจะอายุจะเชวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
กันตุสัม
ปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ภวตุสัพ
ปมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปธรรมา
นุภาเว
นัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัมปมังคลัง
กันตุสัพ
ปเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตชยันโตโพธิยามุเล
กยา
นังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัน
ชยมัง
กะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเล
พิเสเก
สัมปพุทธานังอาคาปะตงปโมทติสุนากตัง
มังคลัง
สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต
สุเยทัง
พระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมัง
ปทาขินัง
ปทาขินังมโนกัมมังปณิติเต
ปทาขินา
ปทาขินานิกัตตวานลพันตเท ปทาขิเน
ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังลาคันตุสัพพทาภาวนาปิรตาโหตุขันชันตุเทวตาคตาสเปพุทธาปรปตาปเชกานังกยังพลังอรหันตานังยาเตเคนาลักขังพันธานิสัพพโส สสะเสสังภูมิเทวานังยาจามิทุติยัมปิสสะเสสังภูมิเทวานังยาจามิตติยัมปิสสะเสสังภูมิเทวานังยาจามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิ ธัมมังนามัสสา สังฆังนามา มิ โอกาสวันทามิพันเตสัพพังอปาราทังขมทะเม พันเตมยากตังบุญยังสา มินา อนุโมคิตาพังสามีนากตังบุญยังไมหังทาตาพังสาธุ สาธุ อนุโมทา มิ